นมัสการครับหลวงพ่อแดง
เจริญพร
หลวงพ่อครับ ช่วงนี้นะครับหลายที่น้ำท่วมเลยแล้วหลวงพ่อนี่มีผลกระทบบ้างหรือเปล่าครับ
ก็มีนะโยมนะ เพียงแต่ว่ามีไม่มากเราสามารถที่ป้องกันเอาไว้ได้ มีพระหนุ่มเณรน้อยช่วยกัน
ครับ
แล้วก็บารมีของหลวงพ่อปางนาคปรก แล้วก็ปู่นาคราชช่วยไว้ ก็ไม่หนักหนาสาหัส เหมือนอย่างที่อื่นเจริญพร
ครับ แล้วหลวงพ่อครับช่วงนี้ทางวัดมีกฐินเมื่อไหร่เอ่ยครับ
กฐินมีวันสุดท้าย ของเทศกาลทอดกฐินคือวันศุกร์ที่ 19 พฤศจิกายน ที่จะถึงนี้
ครับ
เจริญพร
แล้วทางวัดนี่จะมีจัดกิจกรรมอะไรอีกไหมครับที่จะให้ประชาชนเข้ามาร่วมกันเยอะๆอะครับ
เจริญพรดีเลย อยากจะเชิญชวนด้วยเพราะว่าวันนั้นเนี่ย วันที่ 19 เนี่ยหลังจากที่ทอดกฐินแล้วเนี่ยก็จะมีพิธี เบิกเนตรพระอุปคุตที่เราสร้างไว้ เมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
แล้วก็จะมีพิธี ตักบาตร ตอนเที่ยงคืนด้วย เมื่อตอนที่รอพระอุปคุตนั้นเราตักบาตร ใส่บาตรกันตอนเที่ยงวัน ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีว่า วัน เพ็ญ กลางเดือน 12 เนี่ย เราหลังจากที่เราหล่อพระอุปคุตเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเบิกพระเนตรท่าน แล้วก็ จะใส่บาตร เที่ยงคืนเพราะโดยปกติแล้วเนี่ยพระอุปคุตเนี่ย
ครับ
จะ ออกมาบิณฑบาต หลังจากที่ได้ไปจำพรรษาอยู่ที่กลางทะเลเนี่ย
ครับ
วันเพ็ญกลางเดือน ตรงกับวันพุธทุกครั้งว่างั้นเถอะ แต่วันนี้ ปีนี้วันพุธ กลางเดือนเนี่ยไม่มีก็เลยเรา จะเอาวันเพ็ญกลางเดือน 12 วันศุกร์
ครับ
ทำบุญตักบาตร พระอุปคุตด้วยกันก็ขอเชิญชวน พุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่มีความเคารพ นับถือในพระพุทธศาสนา เนื่องจากว่าพระอุปคุตนี้เป็นพระ สาวกที่ สำคัญองค์หนึ่ง ในพระพุทธศาสนาและก็เป็นองค์เดียวเท่านั้นน่ะ ที่ มี ใบบัวเนี่ย ปิดที่พระเกศ ที่เศียรน่ะไม่ใช่พระเกศที่เศียร
ครับ
แล้วก็อุ้มบาตร นอกจากพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยไม่มีปางไหนที่ พระสาวกจะอุ้มบาตรเหมือนอย่างพระอุปคุต เลยสร้างพระอุปคุตไว้เป็นคู่บารมี ขององค์สมเด็จพระชินสีห์สัมมาสัมพุทธเจ้า คือพระปางนาคปกคู่กับปู่นาคราช ไว้ที่สามมุจลิน ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทั้งหลายมาร่วมทำบุญตักบาตรเที่ยงคืนมาร่วม ในพิธีลอยกระทงด้วยกันเจริญพร
พระอุปคุตกับพระบัวเข็มนี่ ท่านเป็นองค์เดียวกันหรือเปล่าครับหรือเป็นคนละองค์
องค์เดียวกันเลยแหละถ้าหากว่า มีใบบัว ครอบเนี่ยเขาก็จะมักจะเรียกว่าพระ อุปคุตบัวเข็ม
ครับ
พระอุปคุตบัวเข็ม
อื
เจริญพร
ม
แต่จริงๆแล้วคือองค์เดียวกัน
ครับแล้วท่านนี่มี พุทธานุภาพยังไงเอ่ยครับ
คือพระอุปคุตเนี่ยมีฤทธานุภาพ รองลงมาจากพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า คือพระโมคคัลลานะ เป็นสาวกที่ องค์สมเด็จพระชินสีห์สัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าเป็นผู้ที่มีฤทธิ์มาก แต่ในคราวที่พญามารมา รังควานพระองค์นั้นน่ะ แม้แต่พระโมคคัลลานะเนี่ย ก็ พระองค์ก็ยังไม่ให้ไปปราบเพราะกลัวจะเสียท่าพญามารพระองค์ทรงไปปราบไปเอง แต่ว่า พระอุปคุตเนี่ยสามารถที่จะปราบพญามารนั้นได้เหมือนอย่างพระพุทธเจ้า แล้วก็ พระพุทธเจ้ายังเกรงกลัวมากกว่าพระพุทธเจ้าซะด้วยซ้ำไป เพราะว่าพระอุปคุตมองเห็นว่า พญามารตนนี้เนี่ย รังควานแม้แต่องค์สมเด็จพระชินสีห์สัมมาสัมพุทธเจ้าอาศัยที่พระองค์ทรงมีพระเมตตา ไม่ได้ทรมานมากพอละพยศแล้วแล้วก็ปล่อยไป
ครับ
พระอุปคุตเนี่ย หลังจากที่ปราบพยศแล้ว ก็ยังไม่ปล่อยไปทีเดียว ในตามตำนานเนี่ยยังบอกว่า เพื่อที่จะทรมานให้เข็ดหลาบแล้วก็หลาบจำจะได้ไม่ไปรังควานผู้อื่นอีกต่อไป คือเสกหมาเน่า แล้วก็เอาประคตเอวเนี่ยผูกคอของพญามารตนนั้นเอาไว้ แล้วก็อธิษฐานว่า ไม่ให้มีใครที่จะสามารถแก้ ตะคดที่ผูกคอหมาเน่านี้ได้นอกจาก ตัวของพระอุปคุตเท่านั้น นี่คืออิทธิฤทธิ์ที่ปรากฏอยู่ในตามตำนาน เจริญพร
นะครับเชิญชวน เพื่อนๆนะครับพี่ๆแล้วก็ ปู่ย่าตายายนะครับจูงมือกันมาเลยนะครับมาที่วัดแดงธรรมชาตินะครับ มาร่วมงานบุญนะครับวันที่19ใช่ไหมครับหลวงพ่อ
เจริญพร
19
ทอดกฐินด้วย
ครับ
ทำพิธีเบิกเนตรพระอุปคุตด้วย
ครับ
แล้วก็ตักบาตรเที่ยงคืนด้วยแล้วก็จะทำพิธีลอยกระทงตอนเที่ยงคืนด้วยอาบน้ำเพ็ง
โอ้
คนโบราณเนี่ยเขา จะอาบน้ำตอนวันเพ็ญเนี่ยถือว่า รอย บาป ทำบุญรอยบาป
อืม
ถือว่ามางานเดียวได้ทุกอย่างเลยนะครับ
เจริญพรเพราะว่าอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วเป็นแม่น้ำใหญ่ไม่ใช่แม่น้ำลำคลอง
ครับ
แล้วเชื่อกันว่าอาบน้ำวันเพ็ญนี้เป็นเสน่ห์เมตตา
เจริญพร ใช่เจริญพร
ค้าขายก็ดีเจริญรุ่งเรืองใช่
ไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคไร้ภัย ข้อขัดข้องอุปัทวันอันตรายทั้งหลายจะได้ลอยไปตามน้ำไปเลย
อ่า
ฝากแม่พระคงคาไป
ครับ
เหลือไว้แต่สิ่งที่ดีงามเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในหน้าที่และก็อาชีพการงาน เจริญพร
ครับนมัสการขอบคุณหลวงพ่อแดงนะครับสาธุสาธุสาธ
ครับ สาธุสาธุสาธุอุ นุโมทาม
ทามิ
ิ